เอ่อสวัสดีครับ วันนี้ผมก็เอาเงินของ ขันแล้วก็เอาเงินของเหน่ง รวมทั้งเงินที่ขายจอของพี่ตะมาบริจาคให้กับโรงเรียน ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความนิดนึงนะครับว่าแฟนผมเนี่ยเป็นสาเหตุของการทำบุญในครั้งนี้แหละนะ เพราะว่าเขาไปหาข้อมูลมาว่ายังมีเด็กนักเรียนที่โรงเรียนอีกมากมายที่ยังไม่มีค่าเทอม แม้แต่ค่าเทอม หนึ่งพัน บาทก็ยังต้องผ่อน ก็เรียกง่ายๆว่าคุณครูก็ต้องทวงจนถึงวันสุดท้ายของการสอบแล้วครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงไม่มีรสชาติของการโดนทวงเงินค่าเทอมนะ เพียงแต่ว่าแฟนผมเนี่ยเขามี แล้วก็ไอ้ขันเพื่อนผมเนี่ย มีครับ ไอ้ขันมันบอกว่า เรื่องนี้ทำให้มันสะเทือนใจ นึกถึงสมัยที่มันเรียนปวส เราเห็นภาพคุณพ่อคุณแม่ของเขากอดคอร้องไห้ เพราะว่ายังไม่มีค่าเทอมให้เขานะฮะ ก็เลยเป็นสาเหตุให้เขาบริจาคเงินมาถึง ห้าหมื่นห้าพัน บาท เรียกได้ว่า เยอะมากนะ แล้วก็ไม่ได้มาบริจาคเงินด้วยตัวเองด้วย ให้ผมเนี่ยเป็นคนบริจาคแทน ผมก็เขินเหมือนกันนะ ที่เป็นโครงการนักบุญทุนชาวบ้าน เรียกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ในวันนี้เนี่ยนะครับ ไม่มีเงินผมเลย เป็นเงินเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ต้องขอบคุณเน่ง ขอบคุณพี่ตะด้วย แล้วก็ต้องย้อนกลับไป ในความเป็นจริงภรรยาผมได้เริ่มต้นการให้ทุน เด็กสามคนที่นี่ โดยเราเองก็ไม่ได้บอกคุณครูนะครับ ส่งให้ทุกอาทิตย์เลย ช่วยให้เด็กได้มีเงินได้มีสมอง ได้มีเวลา ในการใช้ความคิดไปกับการเรียน มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับท่านผู้ฟังที่ว่ามาเรียนแล้วเดินมาแต่ตัว แล้วก็ไม่มีเงินค่าอาหารแม้แต่บาทเดียว บางคนไม่มีเงินค่ารถก็ต้องหยุดเรียนไป ถือได้ว่าเราได้ช่วยเด็กกลางกรุงเทพมหานคร ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนย้อนไปนับสิบคนเลย ผมเอ่ยชื่อไม่หมด แล้วก็เพื่อนก็ยังต้องเดือดร้อนต่อไปกับผมจนกว่าจะจบปวชสามนะครับ อ่า วันนี้ก็ได้เห็นแล้วว่าเราได้ทำจริงรวมทั้ง เพื่อนที่ได้บริจาคเงินมา ใครที่อยากจะเห็นยอดเงินที่ผมโอนทุกอาทิตย์ก็ ขอดู statement ได้นะครับ ขอดู statement ได้ ยินดีที่จะส่ง statement ในบัญชี เอส ซี บี ของผมไปให้ทุกคนดู วันนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูภาพตอนบริจาคเงินกัน แล้วก็ขอปิดคลิปนี้กันไปก่อนนะครับ สวัสดี
หนึ่งสอง ห้าค่ะห้าหมื่นห้า ค่ะแล้วก็อันนี้หนึ่ง
ค่ะอันนี้หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบบาทเนาะแล้วก็อันนี้สามพันบาท
ค่ะหนึ่งทุน ค่ะทุนกีฬาสีค่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอ่อจะแจ้งกับหัวหน้าแผนกให้ทราบนะคะแล้วก็จะขออนุญาตเปิดสมุดบัญชีนะคะแล้วก็รายรับรายจ่ายจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่าเด็กเอาไปทำอะไรแต่ส่วนใหญ่แล้วว่าเด็กจะใช้สำหรับในการเดินทางแล้วก็
ได้
ค่ากินแต่ละวันค่ะแล้วก็ค่าเทอม
ค่ะ
จะส่วนใหญ่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะได้ได้ทราบ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณครูขอบคุณค่ะ
ค่ะ